สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันพุธนะคะ ที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ เวลา แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่ง พบกับอีกครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องพลังงานเสียงนะ วันนี้ครูกิ๊กจะสอนเรื่องหูเราเนี่ย ขั้นตอนการได้ยินเสียงของหูเรามีอะไรบ้างนะคะอ่า ครูกิ๊กก็ขอขอบคุณนะคะ สไลด์นะคะ ของอักษรเจริญศิลป์ด้วยนะคะ ที่มีสไลด์ดีๆมาให้พวกเรานะคะ ได้เรียนรู้กันเนาะอ่าเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เสียงรอบตัวเรานะคะ การได้ยินเสียงผ่านตัวกลาง เราดูซิว่าจากคลิปคราวที่แล้วคราวเรียนที่แล้วใช่ไหมคะครูพูดว่า เสียงเนี่ยเดินผ่านผ่านตัวกลางได้สามตัวกลางใช่ไหมคะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองใช่ไหมคะอ่าเหมือนที่ครูให้ให้เด็กๆดูรูปที่ ใช้อะไรคะใช้แก้วน้ำนะคะ สองแก้วผูกกับเชือกทั้งสองแก้วเลยใช่ไหมคะก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วอีกคนนึงฟังอีกคนนึงพูดทำไมเราถึงได้ยินเสียงเพราะว่าเชือกนี่แหละค่ะเป็นตัวกลางนะคะในการทำไมคะ เป็นตัวกลางทำให้เสียงเดินผ่านทางผ่านมาถึงหูเราได้นะคะอ่ะต่อมานะคะบอกว่าการได้ยินเสียงนะคะ อ่าต้องมีองค์ประกอบสาม สามอย่างนะคะหนึ่งคือแหล่งกำเนิดเสียงที่ครูบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงเกิดจากอะไรนะคะแหล่งกำเนิดเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของ วัตถุนั่นเองใช่ไหมคะเหมือนว่าอ่ะครูบอกว่าให้นักเรียนเอามือจับคอนะคะคาบเรียนที่แล้ว แล้วนักเรียนยังไม่พูด สั่นไหมคะไม่สั่นแต่เมื่อนักเรียนเอามือจับคอแล้วนักเรียนพูดตรงคอเราเนี่ยค่ะจะสั่นเลยนะคะอ่ะเสียงนะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงเกิดจากอะไรคะการสั่นสะเทือนนะคะของวัตถุนั่นเองนะคะ อ่ะแหล่งกำเนิดเสียงเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่มีทั้งเกิดขึ้นที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ที่เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะคะเสียงแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรก็คือเสียงกีตาร์นะคะอ่าถ้าเราไม่ดีดกีตาร์ไอ้เส้นๆของมันเนี่ยถ้าเราไม่ดีดมันก็ไม่เกิดเสียงใช่ไหมคะแต่ถ้าเราดีดเส้นมันอะที่มันเป็นเส้นๆใช่ไหมคะดีดปุ๊บมันเกิดการสั่นสะเทือนไหมเกิดเพราะว่าอะไรสายกีตาร์ทำไมคะ อ่าสายกีตาร์มันสั่นใช่ไหมคะทำให้เกิดเสียงนั่นเองอันนี้คือมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อมา เสียงโทรทัศน์ เห็นไหมเสียงโทรทัศน์ อ่าเสียงโทรทัศน์ก็คืออะไรคะ คือมนุษย์สร้างขึ้นมาเหมือนกันนะคะเสียงวิทยุนะคะเสียงรถยนต์นะคะแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ มีอะไรบ้าง อ่าเรามาดูกันเสียงสุนัขเห่าเสียงนกร้องเสียงฟ้าผ่าพวกนี้นะคะคือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆอ่ะเรามาดูกันต่อเลยเรามีแหล่งกำเนิดเสียงแล้วเราต้องมีตัวกลางของเสียงที่ครูบอกนะคะตัวกลางของเสียงก็มีสามประเภทคืออะไร วัตถุหรือสิ่งต่างๆที่เสียงสามารถเดินทางผ่านได้นะคะมีสามประเภท ได้แก่ของแข็งที่ครูบอกไปแล้วนะคะคาบเรียนที่แล้วของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนั่นเองค่ะ คืออากาศนะคะอ่า เหมือนคนเราเวลาเราพูดกันทำไมถึงได้ยิน เพราะอากาศนี่แหละค่ะ เป็นตัวกลางทำให้เราได้ยินเสียงนะคะอ่าทำให้เราได้ยินเสียง ต่อมาอวัยวะรับเสียงก็คือหูของมนุษย์นั่นเองนะคะ เราต้องมีสามองค์ประกอบนี้นะคะ คือแหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลางของเสียง แล้วก็อวัยวะรับเสียงก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะครูนะคะก็จะให้ดูนะคะอ่าคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนะอ่าเรามาดูกัน อ่าเด็กๆเห็นอันนี้ไหมคะอ่า <coughs> อันนี้นะคะก็คือตัวกลางของเสียงนะคะทำไมผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้ทำไมถึงเวลาพูดใส่แก้วแล้วทำไมถึงได้ยิน เพราะว่าเชือกนะคะเป็นตัวกลางในการรับเสียงนั่นเอง เชือกครูถามหน่อยว่าเชือกเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าอากาศลูก อ่าเชือกเป็นของแข็งนะคะ มันก็จะเดินทางผ่านทำไมคะ ผ่าน นะ เดินทางผ่านเส้นเชือกนั่นเองเด็กๆเห็นไหม อ่าเดินทางผ่านเส้นเชือกนั่นเองนะคะอ่า แบบนี้นะคะเด็กๆ น่าจะเข้าแล้วเรา อ่าเชือกนะคะก็เป็นตัวกลางนะคะในการอะไรคะทำให้เสียงเนี่ยเดินทางผ่านไปได้นะคะอ่าเรามาดูต่อเลยค่ะ อันนี้นะคะคือตัวกลางของเสียงในคลิปวิดีโอใช่ไหมคะก็จะมีของแข็งของเหลวแล้วก็อากาศให้เด็กๆดูใช่ไหมคะว่าเวลาคนเขาดำน้ำทำไมถึงได้ยินเสียงเรือผ่านไปเพราะว่าตัวกลางของเสียงก็คือน้ำนั่นเองก็คือของเหลวนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางนะคะมาถึงหูของเรานะคะอ่า เขาบอกว่าเสียงนะคะต่างๆเดินทางผ่านตัวกลางนะคะที่เป็นของแข็งได้ดีมากกว่าตัวกลางที่เป็นของเหลวนะคะอ่าและอากาศนั่นเองแสดงว่าของแข็งของเหลวอากาศนะคะตัวกลางอันไหนที่เดินทางผ่านได้ดีที่สุดก็คือของแข็งนั่นเองนะคะแล้วก็รองมาของเหลวแล้วก็อากาศเนาะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์เด็กๆดูนะอ่าตั้งใจฟังนะคะครูจะให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์เด็กๆเห็นไหม อ่าแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรแหล่งกำเนิดเสียงคือวิทยุ อ่าแต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ยินเสียงวิทยุเพราะว่าอะไรเขามีตัวรับเสียงก็คืออะไรคะคือหูของเรานะคะคือหูของเราครูบอกว่า เวลาเราจะได้ยินเสียงเรามีอยู่สามอย่างใช่ไหมคะหนึ่งแหล่งกำเนิดเสียงสองตัวกลางของเสียงสามคืออวัยวะรับเสียงอ่ะหนึ่งคืออะไรคะแหล่งกำเนิดเสียงสองคืออะไรคะตัวกลางตัวกลางจะเป็นอากาศนะคะอ่ะแล้วก็อวัยวะรับเสียงก็คือหูทำให้ผู้หญิงคนนี้สามารถได้ยินเสียงวิทยุได้นั่นเองนะคะ หนึ่งเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนนะคะจะส่งพลังงานผ่านตัวกลางของเสียงในที่นี้ก็คืออากาศนั่นเองนะคะอากาศนะสอง โมเลกุลของตัวกลางเริ่มสั่นสะเทือนต่อกันจนมาถึงหูของเรานะคะจนมาถึงหูของเรานะ อ่ามาสามนะคะอ่า สามใบหูนะคะจะรับและสะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูพอหูได้รับเสียงแล้วมันก็จะสะท้อนเข้าไปในรูหูของเรานะคะทำให้เยื่อแก้วหูสั่นนั่นเองนะคะสั่นนะ พอแก้วหูสั่นเสร็จปุ๊บกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกลนภายในหูเนี่ยจะมีสามกระดูกก็คือกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกลนนะคะสั่นตามเยื่อแก้วหูทำให้เส้นประสาทภายในคอเคลียเนี่ยเกิดการสั่นนั่นเองนะคะเกิดการสั่นนะอืมและห้าพลังงานจากการสั่นสะเทือนก็จะส่งคลื่นเสียงผ่านเส้นประสาทนะคะเข้าสู่สมองของเรานะคะทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้ยินเสียงนั่นเองนะคะอันนี้นะคะก็คือขั้นตอนนะคะการได้ยินเสียงของมนุษย์นั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็จบนะคะเรื่อง อ่ะเรื่องพลังงานเสียงไปแล้วนะคะอ่ะวันนี้หลักๆครูก็จะมาสอนเรื่องการการและขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์นะคะการบ้านนะคะการบ้านวันนี้ให้เด็กๆนะคะหยิบสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะอ่ะให้เด็กๆนะคะทำเป็น ทำอะไรคะทำออกแบบนะคะทำแผนที่ความคิดนะคะอ่าแผนที่ความคิดก็คืออะไรเด็กๆอาจจะวาดตรงกลางว่าตรงกลางนี้ว่าขั้นตอนนะคะขั้นตอนอะไรคะขั้นตอนการได้ยินเสียงแล้วนักเรียนก็แยกออกไปแยกออกไปแยกออกไปนะคะหลายๆอันว่าขั้นตอนการได้ยินเสียงมีอะไรบ้างนะคะอ่ะฟังนะให้นักเรียนนะคะวาดรูปตรงกลางนะคะแล้วเขียนตรงกลางว่า อ่ะสมมติว่าตรงนี้นะคะอ่ะครูวาดรูปตรงกลางเป็นผู้หญิงนักเรียนเขียนว่าขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์นักเรียนก็แยกออกไปหนึ่งมีอะไรสองมีอะไรสามมีอะไรสี่มีอะไรแล้วก็ห้ามีอะไรแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามลงในสมุดนะคะอ่ะใครทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปมาให้ครูกิ๊กดูด้วยนะคะอ่ะแสดงว่านักเรียนได้เข้าเรียนแล้วก็ถือว่าเป็นการเช็คชื่อไปในตัวเนาะอ่ะนี่ก็ขอจบนะคะการนะคะการเรียนเรื่องพลังงานเสียงนะคะตอนขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็มาทวนกันนะ พลังงานเสียงมีสามองค์ประกอบใช่ไหมคะก็คือเอ้ยพลังงานเสียงนะพลังงานเสียงนะคะมีสองก็คือมนุษย์สร้างขึ้นกับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอ่าเราจะได้ยินเสียงได้ไงมีสามองค์ประกอบนะคะคือแหล่งกำเนิดเสียงตัวกลางของเสียงและก็อวัยวะรับเสียงนะคะขั้นตอนการได้ยินเสียงมีอยู่ห้าขั้นตอนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้นักเรียนไปทำมาในสมุดนะทำเป็นแผนที่ความคิดที่ครูบอกแล้วก็นักเรียนก็แยกออกไปนักเรียนเคยทำแหละครูเคยให้ทำนะคะอ่ะก็เขียนตรงกลางว่าขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์นักเรียนก็แยกออกไปจากตรงกลางมีห้าอันนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วมาส่งคุณครูนะคะในสัปดาห์หน้าเนาะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะบ๊ายบาย